สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดี FC สาวน้อยแพงและสวัสดี FC มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านและสวัสดี FC ทั่วโลกนะครับเด้อพี่น้องเฮามื้อนี้เฮาพ้อกันอีกคลิปหนึงครับ กะ ใกล้จะเข้าเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ปีใหม่ไทยแล้วก็ อวยพรให้ทุกท่านที่เดินทางไปกลับบ้านกลับซองกะเดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็ให้ถึงจุดหมายแล้วก็เล่นน้ำพบปะญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่อย่างมีความสุขครับ และคลิปนี้เขาจะพูดพ้อกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปนี้เขาจะพูดถึง ความเคลื่อนไหวของวงหมอลำครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง เป็นหยังถึงเว้าถึงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่า วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ เพิ่นมีเอกลักษณ์ในการแสดงแหละครับเพิ่นมีเอกลักษณ์คือคล้ายๆหมอลำทันสมัยพี่น้อง ก็เลยเอามาฝากให้ทุกท่านได้ฟังได้ ชมกันก็คือ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ปีนี้เพิ่นอลังการครับเพิ่นก็เลยสากเสียงสีต่างๆจอ LED เพิ่นจัดเต็ม ผมก็เลยเน้นเว้าแตะ วงการวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง มื้อนี้คลิปนี้เราจะพูดถึง การแสดงอยู่กาฬสินธุ์อยู่ร่องคำพี่น้อง เป็นหยังผมถึงเว้าถึงมื้อนี้คือเว้าถึงอยู่อำเภอร่องคำ เพราะว่าทุกคลิปผมจะบ่เห็น มีคลิปนี้ ผมไปเบิ่งคลิปหนึ่งอยู่ใน ช่องหนึ่งแหละพี่น้องผมก็ได้เห็น นักร้องท่านนี้ครับนักร้องคนนี้หรือนักร้อง เพิ่น ก็อยู่วงสาวน้อยแหละ ก็อยู่สังกัดสาวน้อยเพชรแพงแหละพี่น้องแต่ว่าผมบ่ได้เห็นหลายเทื่อแต่ว่าการแสดงอยู่ร่องคำเมื่อคืนนี่ถือว่า ได้เบิ่งอยู่ช่องสาวน้อยเพชรแพงพี่น้องเอาตรงๆกับเว้าอยู่เห็นอยู่คลิปช่องสาวน้อยเพชรแพงก็เลยเอามา ผมเห็นแล้วผมอึ้งครับอึ้งแนวใด นานๆที่จะได้เห็นน้องเทื่อหนึ่ง นานๆที่จะได้ฟังน้องเทื่อหนึ่งกะ ฟังมารอบนี้ อยู่ร่องคำ ตอนน้องคือขึ้นเช็คซาวด์และน้องขึ้นแสดงจริงพี่น้อง นั่นก็คือน้องโซเฟีย ถือว่าน้องโซเฟียนี่พัฒนาไกลมาแล้วครับพัฒนามาไกลมาก น้องเป็นมืออาชีพและการร้องการรำเสียงต่างๆนี่ ถือว่าโซเฟียเฮ็ดได้มาสุดยอดครับพี่น้องน้องโซเฟียนี่ก็คือ มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลอยู่แล้วพี่น้องแต่ก็น้องมีเรียนหนังสือ หลายเทื่อน้องก็มาบ่มาบ้างช่วงนี้ ปิดเทอมน้องมาได้ครับแถวร้อยเอ็ดแล้วก็อยู่กาฬสินธุ์ อยู่กาฬสินธุ์เมื่อคืนนี่ก็ถือว่า โซเฟียเฮ็ดได้ดีครับโซเฟียเฮ็ดได้สุดยอดมาก แล้วก็น้องร้องออกมาได้ ถือว่า เก่งกับ เด็กน้อยอายุเท่านี้ครับน้องอนาคตดีมากสำหรับน้องโซเฟีย ผู้ใดบ่ไปฟัง เดี๋ยวเราไปฟังจักท่อนครับพี่น้องไปฟังกันเลยครับ
จากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอายทางเฟซทางไล โทรหาทุกวันจนน้องนั้นใจหาย
เป็นไงพี่น้อง ผมว่าโซเฟียนี่เก่งขึ้นหลาย เก่งขึ้น หาโตจับยากครับพี่น้อง เก่งขึ้นแบบน้องเป็นมืออาชีพ แล้วก็การแสดงการร้องการรำบ่คือเก่าแล้ว น้องเก่งขึ้นหลาย ผู้ใดตั้งแต่เบิ่งตั้งแต่เริ่มต้นมาฮอด ตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่น้องไปออกรายการซุปเปอร์เทนแล้วก็มาฮอดมื้อนี้ เมื่อคืนอยู่แสดงร้องคำถือว่าโซเฟีย เป็นที่ศิลปินที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งพี่น้อง ด้วยเสียงหน้าตาและน้องก็เป็นลูกครึ่งด้วยฝรั่งครับ ก็เอิ้นฝรั่งหน่อยครับ ผมเชื่อว่าFC ทุกคนคิดคือผมครับว่าน้องโซเฟียในอนาคตไกล ทั้งรูปร่างหน้าตาน้องและก็เสียงถือว่าสุดยอดครับ คลิปนี้ผมก็เลยเอาความเคลื่อนไหวของน้องโซเฟียมาฝากพี่น้องว่า นานๆที่ได้ฟังเทื่อหนึ่งถึงกับอึ้งครับ นักร้องท่านนี้ครับพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้ไปฟังไปฟังเบิ่งกันเด้อครับเด้ออยู่คลิปสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าเราพ้อกันใหม่อย่าลืมครับบ้านนอกออนชอนอาจสบ่ม่วนอาจสบ่เก่งปานใดคือเพิ่นก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามกดแชร์นำพี่น้องเด้อเพื่อจะเอาสิ่งดีๆวงการหมอลำหรือข่าวสาวน้อยแพงและข่าวอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้องครับกะอีกเรื่องหนึงเด้อครับเด้อกะคมชัดลึกอวอร์ดพี่น้อง อย่าประมาทเฮาไปโหวตให้อีหล่าเฮาได้เทื่อหนึ่งโหวตฟรีก็ได้โหวตเสียเงินก็ดีพี่น้องก็ไปโหวตกันหลายๆแล้วก็17 กรกฎาคมนี้อย่าลืมครับ หนังคายอ้อเป็นหนังเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่ลบหลู่บ่ได้พี่น้อง เกี่ยวกับหยังไปเบิ่งกันครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ